สวัสดีค่ะ พบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 2 ค่ะ เมื่อคราวที่แล้วเราได้เรียนเรื่องรูปร่างของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในคลิปที่แล้วนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องรูปทรงของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้ว นักเรียนจะสามารถบรรยายรูปทรงที่อยู่ในธรรมชาติได้ค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ รูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิ่งต่างๆที่อยู่ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาจมีรูปทรงที่แตกต่างกันไป ตามลักษณะและประเภทของสิ่งนั้นค่ะ นักเรียนควรฝึกสังเกต และจดจำรูปทรงของสิ่งต่างๆในธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมไว้นะคะ เพราะจะช่วยให้เรียนศิลปะหรือใช้กับงานอื่นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ รูปทรงคือ รูปที่มีลักษณะเหมือนจริง เป็นสามมิติ มีความกว้าง ความยาว ความลึก หรือความหนา รูปทรงแบ่งออกเป็นสองลักษณะ 1. รูปทรงเลขาคณิต เป็นรูปทรงที่มีโครงสร้างแน่นอน สามารถระบุชื่อเรียกได้ เช่น รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงกระบอก รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงพีระมิด รูปทรงกรวย เป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างรูปทรงเลขาคณิตกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เช่น ตู้ใส่รองเท้า ชั้นวางของค่ะ 2. รูปทรงอิสระ เป็นรูปทรงที่มีโครงสร้างไม่แน่นอน มีทั้งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้น เช่น รูปทรงของสัตว์ต่างๆ รูปทรงก้อนหิน รูปทรงรองเท้าค่ะ เรามาดูตัวอย่างรูปทรงอิสระกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ มีรูปทรงของควาง รูปทรงของก้อนหิน และก็รูปทรงของรองเท้าค่ะ ครูเมย์มีตัวอย่างรูปทรงของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติมาให้ดูนะคะ รูปแตงโมนะคะ รูปทรงของแตงโมก็คือรูปทรงรีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปช้างนะคะ รูปช้างจะเป็นรูปทรงอิสระนะคะ และต่อไปนะคะครูเมย์จะพาเด็กๆไปเช็ค ว่าเด็กๆมีความเข้าใจเรื่องรูปร่างรูปทรง กันดีหรือยัง เด็กๆเตรียมอุปกรณ์นะคะ 1. กระดาษ A4 2. ดินสอนะคะครูเมย์ให้เวลา 10 วินาทีนะคะ ไปเตรียมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพ แล้ววาดรูปร่างของสิ่งที่นักเรียนพบเห็นค่ะ รูปแรกนะคะ รูปซองจดหมายค่ะ มีลักษณะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ให้นักเรียนสังเกต รูปภาพ แล้ววาดรูปร่างของสิ่งที่นักเรียนพบเห็นค่ะ รูปผีเสื้อนะคะ รูปผีเสื้อเป็นรูปร่างอิสระค่ะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพ แล้ววาดรูปทรงของสิ่งที่นักเรียนพบเห็นนะคะ รูปรูบิกค่ะ รูปรูบิกนะคะ จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพ แล้ววาดรูปทรงสิ่งของที่นักเรียนพบเห็นค่ะ รูปกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ เป็นรูปทรงกระบอกค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วาดกันได้ใช่ไหมคะ ถ้าใครวาดถูกทุกภาพ แสดงว่า เก่งมากเลยค่ะ วันนี้ครูเมย์ขอจบคลิปการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ